จริงหรือไม่ที่เวลาเรา sweep เนี่ยเราต้องเริ่มจาก จำนวนสายน้อยๆก่อนนะครับคำตอบก็คือจริงครับผมนะครับการที่เราจะ sweep ลักษณะแบบว่า5สายอะไรพวกนี้ ได้ดีนะ เราต้องสามารถที่จะ sweep 2สายได้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าโอกาสที่เราจะ sweep 5สายแล้วมันมั่วนะครับมันมีสูงมากนะสำหรับคนที่ sweep 5สายตั้งแต่แรกเลยนะครับเพราะว่ารายละเอียดของการ sweep จริงๆอ่ะมันจะต้องแยกออกทุกสายนะ นี่ นะครับดังนั้นเราอาจจะลองเริ่มจาก3สายง่ายๆก่อนก็ได้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนที่เราเล่นเต็มฟอร์มแบบเนี้ย ผมอยากจะให้ตัดออกมาเหลือแค่นี้พอ เล่นลงลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นขึ้นนะ ถ้าเราสามารถแยกแค่3สายนี้ได้เนี่ยผมว่าโอกาสที่เราจะฝึก5สายให้ชัดเนี่ยมันมีสูงนะครับก็เล่นได้ทั้ง major นะครับ แล้วก็ minor ให้ลองฝึกสลับกันดูนะครับ นะครับรับรองว่าไม่ว่าจะ5สายหรือ6สายเราก็สามารถที่จะ sweep ได้แน่นอนแต่ขอให้เริ่มจากจำนวนสายน้อยๆก่อนครับผม